สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับครูพี่เป๊กจาก Pexcil Art Studio สำหรับคลิปนี้นะบังเอิญอีกแล้วนะครับบังเอิญเลยนะครับ ที่ทาง ACER ส่ง Notebook ตัวนี้มาให้นะครับ ชื่อรุ่นว่า ConceptD 3 Ezel Pro นะครับผมเขาบอกว่าเป็น Notebook ที่ซื้อ 1 ได้ถึง 2 เลย เพราะว่าสามารถเขียนจอได้แบบแท็บเล็ตเลยนะครับเขามีปากกาแถมมาให้นะครับผมเดี๋ยวเรานะไปแกะกล่องดูดีไซน์และดูสเปคกันนะครับว่าน่าใช้ขนาดไหนและสุดท้ายนะครับเป็นธรรมเนียมของช่องเราเลยนะครับผมจะวาดรูปโดยใช้ Notebook ตัวนี้เลยนะครับและเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ดูนะครับว่าหลังจากที่ผมวาดรูปโดยใช้ Notebook ตัวนี้แล้วนะครับดีไม่ดียังไงนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะแกะกล่องกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับถ้าพร้อมแล้วนะเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยครับ เจ้า Notebook Acer ConceptD 3 Ezel Pro ตัวนี้มาในดีไซน์สีขาวสวยหรูดูสะอาดตา หน้าจอสัมผัสขนาด 15.6 นิ้ว เหมาะกับสาย Content Creator เลยครับ และมีน้ำหนักเพียง 2.2 กิโลกรัม CPU หรือระบบประมวลผลเป็น Intel Core i7 Processor Gen 11 ครับ ส่วนการ์ดจอเป็นของ NVIDIA รุ่น T1200 ขอบอกว่ารุ่นนี้ประสิทธิภาพสูง ถึงจะใช้งานหนักแต่เครื่องก็ไม่ร้อนนะครับ ฮาร์ดดิสก์แบบ M.2 NVMe ความจุ 1 TB ครับ สีของจอนะครับ ได้รับรองจาก PANTONE เลย ว่าเป็นหน้าจอที่แสดงสีสันได้อย่างแม่นยำ ซึ่งมีค่า sRGB 100% และค่าความเพี้ยนของสีนะครับ Delta E น้อยกว่า 2 ซึ่งเหมาะกับครีเอเตอร์หรือนักวาดรูปอย่างเราเลยครับ ซึ่งความละเอียดหน้าจอนะครับเป็น Full HD 1920 x 1080 พิกเซลครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของดีไซน์กันบ้างนะครับ เจ้า Acer ConceptD 3 Ezel Pro ตัวนี้นะครับ มีดีไซน์ตัวเครื่องนะเหมือนกับรุ่น ConceptD 7 นะครับ Ezel Pro เลย วัสดุที่ใช้นะครับเป็นวัสดุโลหะแมกนีเซียมอลลอยนะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงกว่าอลูมิเนียมทั่วไปถึง 20% นะครับ น้ำหนักอย่างที่แจ้งไปนะครับ ราวๆประมาณสัก 2.2 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะฮะตัว body นะครับเป็นผิวสัมผัสแบบเซรามิกนะ ให้ความรู้สึกหรูหราและแข็งแรงกว่า Notebook ทั่วไปนะฮะ และยังเคลือบสารป้องกันคราบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกคราบกาแฟคราบฝุ่นนะไม่ให้ติดอยู่บนตัวเครื่องเลยนะครับ และ body สีขาวๆนะครับจะไม่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองเมื่อใช้งานไประยะหนึ่งเลยนะครับผม ในส่วนของ Notebook ตัวนี้นะครับผมรับประกันถึง 3 ปีแบบ On-Site Service เลยครับ ในส่วนของกระจกหน้าจอนะครับเป็น Corning Gorilla Glass 5 นะครับทั้งแข็งแรงและป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีนะครับและยังเคลือบผิวแบบด้านด้วยเพื่อลดการสะท้อนของแสงด้วยครับ ในส่วนของการกางจอนะครับสามารถกางจอได้ถึง 180 องศา อันนี้ผมชอบมากๆเลยครับ ปุ่มคีย์บอร์ดเป็นแบบ full size มีไฟด้านล่างส่องสว่างนะ เป็นไฟสีส้มๆ ดูสบายตานะครับ แถมเขายังมีคีย์ลัดต่างๆนะให้เราได้เลือกใช้นะ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับ 1 ปุ่มก็คือปุ่ม ConceptD ปุ่มนี้นะครับเมื่อกดแล้วจะเรียกฟีเจอร์นะครับ Color Picker หรือตัวดูดสี วิธีใช้นะครับ เรากดปุ่มนี้แล้วเราก็เอาเมาส์นะครับไปแตะตามรูปต่างๆที่เราต้องการนะ เราก็จะเห็นสีนะครับ แล้วเราก็เก็บสีนี้ไว้นะครับ ไปใช้งานต่างๆได้เลยนะครับ ในส่วนของ Touchpad นะครับเขาให้ Touchpad ขนาดใหญ่สะดวกต่อการทำงานมากๆครับ แถมวัสดุที่ใช้นะยังเป็นเซรามิกอีกนะครับ ซึ่งเซรามิกนะครับจะป้องกันรอยขีดข่วนและคราบสกปรกได้ดีมากๆครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆเครื่องกันนะครับว่ามีช่องอะไรกันบ้างนะ ด้านหลังมีช่องระบายความร้อน 3 ช่อง ซ้ายขวาอย่างละ 1 ช่อง ด้านขวามือนะครับเป็นช่องเสียบหูฟังนะ เป็นแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ถัดมาเป็นช่อง Micro SD Card Reader นะครับ เป็นแบบสปริงนะ ใช้วิธีกดเพื่อใส่และถอดการ์ดนะครับผม ต่อมานะ เป็นช่อง USB 3.2 Type A ให้มาถึง 2 ช่องเลยครับ และต่อมานะครับ เป็นช่องพอร์ต LAN นะครับ RJ45 ครับ มาดูฝั่งซ้ายมือกันบ้างนะครับผม ช่องแรกเลยนะครับ เป็นช่องเสียบปลั๊กนะครับ ช่องอะแดปเตอร์ ต่อมานะครับ เป็นช่อง HDMI นะครับต่อมาเป็นช่อง USB นะครับ Type C 3.2 นะครับ ต่อมาเป็นช่อง Thunderbolt 3 ครับ และต่อมานะครับ เป็นช่อง Mini Display Port นะครับ และสุดท้ายเลยนะครับ เป็นช่องเก็บปากกา stylus AES Pen นะครับ ลำโพงมีมาให้ 2 ตัวซ้ายและขวานะครับ เป็นลำโพงของ DTS:X Ultra ครับ Notebook ตัวนี้นะครับ สามารถพับหน้าจอได้หลากหลายเลย จะเป็นแบบ Notebook ทั่วไปที่เป็นแบบเปิดปิดนะครับ หรือแบบแท็บเล็ตที่กาง 180 องศานะครับ หรือเราจะต้องการตั้งเครื่องแบบ Notebook แล้วดึงหน้าจอเข้ามาใกล้ตัว เพื่อเป็นกระดานวาดภาพก็ได้นะครับ ปากกา stylus AES Pen เราสามารถกดออกมาใช้งาน หรือเก็บได้อยู่ตรงนี้ครับเขามีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็บาง ทำจากวัสดุอลูมิเนียมครับ แต่ก็มีความแข็งแรงนะครับบนตัวปากกานะมีปุ่มทางลัดอยู่ 2 ปุ่มเลย แบ่งเป็นปุ่มคลิกขวาและปุ่มยางลบครับ ตัวปากการองรับแรงกดได้ถึง 4,096 ระดับเลยครับ เดี๋ยวมาลองขีดขีดเขียนเขียนเล่นก่อนนะครับ ตัวปากกานะครับทำงานร่วมกันกับมือแล้วก็จอได้ดีมากเลยนะครับผมมีแรงกดที่ดีแล้วก็การตอบสนองที่รวดเร็วครับ เดี๋ยวเรามาลองเทสวาดรูปกันดูนะครับผมรูปที่ผมเลือกใช้ในครั้งนี้นะ เป็นรูปของน้องสุดน่ารักนะครับผมเหตุที่ผมเลือกรูปนี้เพราะว่าแสงและเงาน่าสนใจมากเลยนะครับ ลองดูนะครับว่าในรูปนะครับมีแสงอาทิตย์ตกกระทบกับตัวแบบทำให้ภาพนี้น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าการใช้ปากกาแรงกดของปากกา การตอบสนองของปากกาและก็จอ หรือแม้กระทั่งการวางมือในการวาดรูปจะได้ผลลัพธ์ขนาดไหนนะครับผม และโปรแกรมที่ผมเลือกใช้ในครั้งนี้นะครับ ก็คือโปรแกรม Clip Studio Paint นะครับ มีทั้งเวอร์ชั่นของ PC เวอร์ชันของ Mac หรือแม้กระทั่งเวอร์ชันของแท็บเล็ตเลยนะครับผมก็สามารถที่จะไปลองใช้ตัวทดลอง หรือว่าซื้อเวอร์ชันเต็มมาใช้ได้เลยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ารูปนี้วาดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแกะกล่องนะครับให้เห็นถึงสเปคและก็หน้าตาของ Notebook Acer ConceptD 3 Ezel Pro ตัวนี้นะครับผมแล้วผมก็วาดรูปแบบนี้ให้ทุกคนดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปดังนี้แบ่งเป็นข้อๆเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับในเรื่องของสีนะครับผมสีจอเขาทำออกมาได้ดีเลยนะครับผมคมสดแม่นยำนะต่อมานะครับในเรื่องของการสะท้อนของจอนะ เนื่องจากว่าจอเขาเป็นแบบด้านนะครับผมทำให้เวลาเราเจอแสงครับการกระจายของแสงทำได้เยอะนะครับทำให้เวลาแสงสะท้อนมาจะไม่เข้าตาเราหรือว่ารบกวนการวาดรูปของเรานะครับต่อมานะครับในเรื่องของปากกานะครับ อันนี้ต้องบอกตรงๆนะครับว่า ผมยังไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่าปากกานะครับมีความเล็กทำให้จับแล้วไม่ค่อยถนัดมือนะครับด้วยความเป็นผู้ชายมือใหญ่ด้วยนะครับผมอาจจะจับไม่ค่อยถนัดนะครับต่อมานะครับในเรื่องของการ smooth ในการวาดรูปนะหลังจากที่ลองไปแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหน่วงนะครับผมหรือว่าแรงกดของปากกาทำออกมาได้ดีนะครับผมไม่ค่อยหน่วงนะครับแล้วก็มีแรงกดปากกาที่ใช้ได้เลยนะครับเรื่องต่อมานะครับการวางมือในการวาดรูปนะอันนี้ผมตั้งป้อมไว้ก่อนเลยนะครับว่าอาจจะไม่ดี พอมาลองใช้จริงแล้วปรากฏว่าค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะครับในการวางมือนะฮะแต่ถ้าเรากดไปแรงๆหรือว่าจิ้มปากกาแรงๆมากๆหรือมือไปกระแทกกับจอแรงๆมากๆนะครับก็จะทำให้จอสั่นได้บ้างนะครับผมแต่ถ้าเป็นการวาดรูปโดยปกติแล้วนะครับผมความแข็งแรงของจอทำได้ดีมากเลยนะครับแต่เรื่องของการดึงจอออกมานะครับจำเป็นจะต้องใช้2มือนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกฮะว่าจอมีความแข็งแรงมากนะครับค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นนะครับเวลาเราดึงจอนะครับถ้าใช้มือเดียวอาจจะดึงไม่ค่อยออกนะครับต้องใช้2มือในการดึงจอขึ้นมานะครับถ้าจะถามว่า
Okay.
Notebook ตัวนี้นะครับผมน่าใช้ขนาดไหนนะผมจะเทียบอย่างนี้นะครับอันนี้จากผู้ใช้จริงแบบผมเลยนะครับผมใช้ iPad ในการวาดรูปแล้วก็ใช้จอนะครับเขียนต่างๆในการวาดรูปนะครับถ้าเราอยากได้จอเขียนในการวาดรูปนะครับผมการที่จอเขียนนั้นนะครับสามารถที่จะทัชสกรีนได้นะครับหมุนได้แบบมือไปแตะตรงจอเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะราคาสูงนะฮะเพราะว่า rate ปกติแล้วนะครับผมจะไม่สามารถทัชสกรีนได้นะต้องใช้นิ้วกดคีย์ลัดต่างๆนะครับส่วน iPad นะครับผมถ้าเทียบกับตัวนี้นะ iPad มีข้อจำกัดในเรื่องของจอด้วยนะจอ iPad นะครับมีความกว้างสูงสุดอยู่ที่ 12.9 นิ้วแต่ว่า Notebook ตัวนี้นะครับมีความกว้างถึง 16 นิ้วนะครับทำให้มิติในการมองนะครับในการทำงานกว้างมากขึ้นนะครับผมส่วน iPad นะครับก็จะเป็นแท็บเล็ตที่ใช้กับแอปพลิเคชันแต่ว่า Notebook ตัวนี้นะครับก็ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows นะครับทำให้การลงโปรแกรมอะไรอย่างนี้นะครับได้หลากหลายนะครับถ้าให้ผมสรุปนะครับถ้าเราต้องการขนาดจอใหญ่ๆนะครับแบบจอเขียนหรือความ smooth ในการทัชสกรีนแบบ iPad นะครับผมทั้ง2อย่างนี้เราก็ต้องแยกซื้อใช่ไหมครับหรือเราอาจจะต้องซื้อในราคาที่แพงมากนะครับแต่ Notebook ตัวนี้นะครับมีทั้ง2อย่างรวมกันเลยนะครับเห็นไหมครับว่าราคาสามารถจับต้องได้นะครับและคุณจะได้ทุกอย่างนะครับรวมอยู่ในเครื่องนี้เครื่องเดียวเลยนะครับผมสำหรับผมนะให้ผ่านนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็ลองไปที่ช็อปของ ACER นะครับลองถามพนักงานดูนะครับว่ามี Notebook นะครับรุ่น ConceptD 3 Ezel Pro หรือเปล่านะครับแล้วก็ลองไปลองเขียนลองวาดกันดูได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ขอฝากช่องเราไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าใครยังไม่ Subscribe ไว้ด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการวาดรูปของเรานะครับผมแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย